ข้ามตรงข้ามกับเต้ยทุกอย่างอ่ะ ก็ ประมาณนั้นเนาะ สรุปง่ายๆไง
อีเหี้ย <laughs>
เอาอะไรมาไม่มง ไม่รู้อ่ะ
เอาอีบิ่มไงไงไปไม่มง
ส่งนะสัวจะสิว่าจังไหนเว้ยมันมามุงเนาะมันมาถึงใจเขาเนาะ แต่ว่า ส่วนมากลองลองหนึ่งเขาจะปังนี่ใช่ปะ
ปังมงสามอยู่ที่ฉันค่ะ ฉันซื้อไว้อยู่
มงมงเถงมงเถงมงเถงมงมงเถง
จะร้องไห้ move on ไม่ได้ฉันก็ยัง move on ไม่ได้เลยค่ะ แล้วฉันดูสดอ่ะ ฉันแบบ อืมชายแท้ดูนางงามอ่ะนักวอลเลย์บอลโคราชอ่ะ มาดูในไอ
บอบอทำไม บอบอทำไมไม่ปล่อยหน้าม้าเล่นเพราะว่าแบบขี้เกียจทำแล้วมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> หน้าม้ามันแตกอ่ะแล้วมันขี้เกียจทำก็เลยอ่ะเก็บขึ้นดีกว่าแต่ถ้าวันไหนหน้าม้าสวยก็จะปล่อย
ชายแท้พากันดูนางงามเวอร์
ใช่ปะ
อืม
โอ้โหเธอคนดูเราแบบหลายร้อยเลยว่ะ
ปีหน้าส่งออ่างไปก็อนุรักษ์ค่ะเจอเลย
องอาจเหรอองอาจชาตินักสู้ปะ
ฉันไปในคอนเซปต์ จะให้กูไหม
แปลก
จะเดินจึ๊กเข้าไปอย่างนี้เลย
ไปในคอนเซปต์แปลก
<laughs> มึงกับปวกค่ะไปในคอนเซปต์ปวกค่ะ
ไม่ไปค่ะมึงไปเนาะบอกว่ามึงจะไปเนาะ
มึงลงปีไหนมึงเจอกูเลยค่ะ
คนอื่นเขาโหวตให้หล่อนใช่ปะฉัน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 ก็จะไปแบบคอย dislike dislike ให้แบบติดลบไปเลยอะ
หล่อนลงปีไหนเจอฉันเลยค่ะ
ไม่ลงจ้า แล้วแล้วเมื่อไหร่พี่อนุรักษ์จะลงอบต
อีกสองปีสองปีเก็บตังค์ซื้อเสียงก่อน ต้องมีทุน ทำป้ายก่อน
ต้องปล่อยหน้าม้าให้ตกทุกวันแล้วหน้าม้าจะอยู่ตัวนะหนู
อยากค่ะกระโดดสองทีหน้าม้าปิวแล้วค่ะ
<laughs> หน้าม้าแตกนะ อนุรักษ์ไม่ลง อนุรักษ์เท่ากับไม่ลงพี่บิ่มตอนแรกอะไรเนี่ยตอนแรกคนดูพันกว่าตอนนี้หกร้อยอ้าวหายไปตั้งสี่ร้อยป้าทำไมหายไปเยอะแท้
เฮ้ยเกลียดฟัง
ขออยู่ในชีวิต
อนุรักษ์ลงพ่อใหญ่บ้านโคราช เมืองเขาบอกว่าอนุรักษ์ลงพ่อใหญ่บ้านโคราช บล็อก
อนุรักษ์อยู่ที่ไหนน้ำ
กูจะบล็อก กูจะบล็อกนี่
น้ำท่วมที่นั่น
บุ๋มบิ๋ม
พออยู่ตัวมันจะตก
เกี่ยวกับ
เองเชื่อพี่มันเป็นแบบว่าคือผมหนูมันแสกกลางมาตลอดไงแล้วหน้าม้ามันก็จะแตกแค่ตรงกลางเลย ถ้าจะไลฟ์สดถึงกี่โมงเนี่ย
แต่ก็จะไปได้อีก ห้าหกนาที มัน
อืม
ดึก
โอเคก็ดี
เออออกมากินข้าวข้างนอกไงคนอื่นเขามอง
ใครมอง
เขามองหน้ากันค่ะ
อิ แรงนะกูจะช่วยมึง
อนุรักษ์ตาเธอหวานฉ่ำมาก
เพราะว่ามันปลอมค่ะทุกคน
มึงไม่ได้อาบน้ำมึงไม่ได้แต่งตัวมึงก็เลยบอกว่ากูปลอม
กันแดดของดรโทนี่ มอยเจอไรเซอร์ของพรเกษมค่ะ อันนี้ ของอนัวเหรอมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
จะ รู้ไหมล่ะแม่
อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ
เคยกิน หมดละ
แล้วก็วิตามินซีเอ้าวิตามินซีหาย อันนี้วิตามินซีค่ะ ใส่หน้า อันนี้น้ำตบของดีคอเต้ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ทีมแจกฟรีนะคะอันนี้ก็ของดีคอเต้เหมือนกันเป็น Repair Serum นะคะ
อันนั้นตบอันเนี้ยกูตบมานี่ดิ ตบให้
อันนี้นะคะของ Estee Lauder นะคะ โอ้หน้าหน้าไม่เนียนค่ะแต่ว่าแสง
ใคร ขายของเหรอ
ไม่ มันมีคนบอกว่าอยากเห็นว่าใช้อะไรบ้าง อันนี้ของน้ำอ่าเซรั่มชาเขียวของ Innisfree นะคะ แล้วก็อันอันนี้เป็นตัวแบบลดรอยดำนะคะ
มึงเขา เขาบอกว่า อะไรวะ บิวตี้บ็อกบ็อกเหรอ
บล็อกเกอร์
อ๋อ นึกว่าบ็อกบ็อก
ที่จริงอ่ะมี skincare เซตเซตใหม่สั่งมาที่ไทยด้วยแต่ว่ายังไม่ถึง รีบของอันนี้นะคะ อันนี้อันนี้ก็ของพรเกษมค่ะเพราะว่าหนูหนูต้องรักษาสิวตลอดที่พรเกษม
ก็บุ๋มบิ๋มฉายาว่าน้องลังแตน
หมายหมายหมายถึงแบบ สวยแบบแตกแตนเงี้ยเหรอ
ไม่ มันมีน้ำผึ้งออกน้ำผึ้งเดือนห้า
อันนั้นของอะตอมหรือเปล่า
พาดพิงเหรอพาดพิงเจ้าอาวาสเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ บาทหลวงฝาไห่
อะตอม
ลังแตน
อะตอมไม่ได้นับถือ
ลังแตนเดี๋ยว ฮะ
อะตอมมันไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะ
แล้วเราจะ ภาษาอะไรอะ
ศาสนาโกนโกนผม
ว่าบาปน้องเธอ คนเราเขาก็มั่นใจในแบบของตัวเองปะ
พี่บิ๋มสูงเท่าไหร่
แต่ แต่ถ้ามั่นใจแบบผิดๆก็ช่วยช่วยเตือนกันด้วย
พี่บิ๋มสูง สองร้อยห้าเมตร
แล้วก็ ปากเล็กนิดเดียวมือเท่าใบลานโอ๊ยอะไรล่ะ
พี่บิ๋มพี่บิ๋มนางเอกอันเนี้ย พี่บิ๋มนางเอกเพลงเปรตสัมภเวสีอะลูก
มันก็คู่กันกับพี่ซอเลยอะดิ
อะไรเหรอบิ๋ม
คิดไม่ทัน
คือ ผลไม้ในนี้ค่ะในวันในป่าหิมพานต์ ช็อกโก
อะไรนะ
ลีผล เป็นผลไม้ในป่าหิมพานต์ช็อกโกแลตผล
อ๋อขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะ
เฮ้ยอย่ายิ้มแบบนี้ดิ
ทำไมเหรอ
มันตลก
ที่หล่อนจะเล่นอ่ะฉันก็เล่นให้นะ ที่ตอนฉันจะเล่นหล่อนเล่นให้ฉันเลย
เออ
เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวฉันจะกลับไทยนะแล้วเราไปอันนี้กัน
ไปอะไร
ไปขอพระแม่ลักษมีกัน
เลย
เออ ลองไง
เก่งอยู่นะ ตอนแหลต่อหน้าประชากรหกร้อยคน
ตอนไหนตรงไหน พูดความจริงเนี่ย
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะตอนนี้ ต้องตรงไหนตรง
มากก็ไม่ได้อะไรนะก็พูดตามความจริงไง ไป
ตอนที่บี
ขอพระแม่
มเจอ อะไรบ้างคะ
ไปขอพระแม่ลักษมีกัน
คิดฮอดสาวพุทไธสง
บีบสิวที่หน้าผากเลย ดูดิ
ตอนบีบสิวเหรอ
อืม มันเป็นสิวหัวดำอ่ะ
อืม
ทุกปีแหละ แล้วมันก็กลายเป็นสิวอักเสบแล้วก็บูมชิกกระบูมบูม
มันว่าจะเป็น น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน ก็ลองเอามือไปจิ้มหน้าดูสิ
พอแล้วน้ำตาแตก
หล่อนดีนะเวลาหล่อนซื้อขนมปังมาหล่อนไม่ต้องซื้อน้ำผึ้งอ่ะ
ทำไมอะเธอ
หล่อนบีบ
เป็นอะไรกูมากปะ
หล่อนบีบออกมาได้เลย
ไม่มี
เว้ยนั่นไงมันไหลแล้ว
อุ้ย
อ๋อยังไม่ใช่ฤดู ว่ายังไม่ใช่เดือนที่
ของฉันอ่ะ อุ้ยของฉันมันเป็นน้ำผึ้งนะแต่ถ้าของเธอล่ะ เป็นน้ำเหลืองเลยค่ะ
น้ำหนองจ้ะ เขาบอกว่าหล่อนกับฉัน กันมากี่ปียังไม่ถึงปีเลยมั้งเนาะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าหล่อนกับ ฉันสนิทกันมากี่ปีแล้ว
อ๋อ
ปี
สองค่ะ สองค่ะ
สองปี
สองวัน
สอง ไม่รู้ว่าน่าจะไม่ถึงปีหรอกเพราะว่า ไม่ถึงดิ
เออไม่คือเอาจริงๆอ่ะไม่ไม่ไม่ถึงนะ
ไม่ค่อยได้สนิท
แต่ว่ามันแบบว่า เออไม่ค่อยมีใครคุยด้วยแหละเออก็ก็จริง เออแต่ว่าทำไมเราดูถูกคอกันสงสัยสวยเหมือนกันมั้ง
สันดานเสียเหมือนกัน
เพราะอย่าอ้าง
สู่โลกแห่งความเป็น
แต่เขาก็รู้หรอกว่าเลี้ยงหมา
แหม สองแฉกเชยวนะลิ้นน่ะ ว่างู
ใครด่าเราว่าอีสัตว์เราก็จะไม่โกรธอ่ะเพราะว่า อยู่ดีก็รู้ได้ไงเนี่ยว่าเราเป็นกระต่าย
กระต่ายเวอร์ชั่น รถเหยียบ
เวอร์ชันน่ารักค่ะ จะมาเวอร์ชันอะไรอีก โอ้หน้า
หนูเป็นได้แค่
ผากแดงอ่ะ
พี่เต้ยกินข้าวจี่
ส่วนใหญ่
น้ำบอก
ส่วน ใหญ่นักกีฬาหญิงกับชายเจอกันบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะ สนามแค่สนามซ้อมอ่ะ
ฝนตก ยิ่งนึกถึงทีไรก็ยิ่งชุ่มช่ำ
ลงไม่ได้ค่ะอยู่ร้านนมค่ะ
เป็นแม่เสือสาว
แก่แล้วค่ะบ่สาวแล้ว ผู้เฒ่าแล้ว
เอาแล้วจ้ะ ญี่ปุ่นกี่องศาคะตอนนี้ประมาณ แปดเก้าองศาได้
อยู่โคราช ลบสี่สิบองศา
อันนั้นโคราชหรือสวิตเซอร์แลนด์
โคราชจ้ะ
มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรออ๋อนั่นไงหนาวจริงด้วยฟันออกปาก
แม่